มาแล้ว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 
ครับก็ ก็พิพากษาออกมาแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านที่ให้โอกาส ทุกๆฝ่ายได้มีโอกาสชี้แจง นะครับ ประเด็นทั้งหลายนะครับแล้วก็มีการหยิบยกมาพูดกันในวงกว้างแล้วก็เป็นธรรมนะครับก็ผมเคารพในการตัดสินใจของคำพิพากษาของท่านศาลรัฐธรรมนูญ นะครับก็ยืนยันนะครับว่าตลอดระยะเวลา ปีหนึ่งหรือเกือบปีหนึ่งที่ดำรงตำแหน่งมาก็ พยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องนะครับมีความตั้งใจจริงในการทำงาน ยึดมั่นโดยในอุดมการณ์ของการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรับฟังความคิดเห็นของทุกๆฝ่ายแล้วก็ไม่ได้ยืนยืนยันว่าไม่ได้เป็น ทำตัวเป็นที่ขัดแย้งของทุกๆคนนะครับก็ ยืนยันดีครับก็เคารพการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญครับ